มาจ้ามาจ้า มุมส้ม Dimension มาแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า สาวกอะไหล่ Dimension มาพบกันกับมิ้งเซอร์วิสอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า ลูกค้ามิ้งเซอร์วิสไปไหนหมดเนาะ รอลูกค้านิดนึง ใครเข้ามาแล้วฝากรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเพจมิ้งเซอร์วิส สาวกอะไหล่ Dimension นะตัวนี้จะเป็น Civic Dimension ES 01ถึง03นะจ๊ะพี่จ๋า ใครที่เป็นสาวก Dimension สอบถามสินค้าได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้มีไฟหน้า แล้วก็พลาสติกในซุ้มล้อหน้านะจ๊ะพี่จ๋า แล้วก็บังแดดหลังกันสาด แล้วก็แผ่นใต้เครื่อง วันนี้ภูมิใจนำเสนอมุมส้มสเปค US ของเข้าแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า ใครที่กำลังมองหาไฟหน้ามุมส้มอยู่ ตัวนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าและใครที่สอบถามไว้ตอนนี้ของเข้าแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าไฟมุมส้ม ES 01ถึง03นะ เป็นสเปค US นะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆใสๆเลยเป็นงานไต้หวันดีโป้ วันนี้ราคาวันนี้ต้อง แจ้งลูกค้าก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ขอปรับราคาขึ้นนิดนึง จากราคาปกติ 2,900 บาทวันนี้ ไฟหน้ามุมส้มคู่ละ 3,300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ร้านเราไม่ได้ปรับขึ้นเองนะพอดี โรงงานปรับขึ้นราคาเราก็เลยต้องปรับตามโรงงานนะจ๊ะพี่จ๋า ตัวนี้เป็นงานล็อตใหม่เลยนะของใหม่เลยสดๆซิงๆเลย คู่ละ 3,300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า01ถึง03สามารถเอาไปใส่ด้วยกันได้เลยนะ01 02 03สเปค US นะจ๊ะพี่จ๋า มุมส้มสวยๆเลย นี่นะ ของใหม่ทุกชิ้นนะจ๊ะพี่จ๋าร้านเราเป็นของใหม่นะ จะซื้อข้างเดียวเราก็ขายนะจ๊ะพี่จ๋า ไฟมุมส้มสวยเข้ารูปนะ ให้ดูกันใกล้ๆนะจ๊ะพี่จ๋าตัวนี้จะเป็นแถบส้มสะท้อนแสงนะ คู่ละ 3,300 บาทฟรีส่งเอกชนนะจ๊ะพี่จ๋ารับสแกนเราชนะแล้วก็ม33นะจ๊ะพี่จ๋าใครที่ยังใช้สิทธิ์ไม่หมดมาใช้สิทธิ์กับเราได้นะเราชนะม33นะจ๊ะพี่จ๋า ส่งขนส่งเอกชนทั่วไทย นะส่งขนส่งเอกชนทั่วไทยเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ลูกค้าสนใจชิ้นไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลย เรามาต่อกันที่กันสาดนะจ๊ะพี่จ๋ากันสาดตัวนี้ เป็นงานอะคริลิกนะจ๊ะพี่จ๋า1ชุด4ชิ้นนะ กันแดดกันฝนได้จริงนะจ๊ะพี่จ๋าใช้งานได้จริงนะเป็นงานอะคริลิกอย่างสวยเลยนะมีโลโก้นี่นะ เป็นดำใสนะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆเลยชุดละ799 บาทนะจ๊ะพี่จ๋ามีโลโก้ด้วยนะ1ชุด4ชิ้นนะจ๊ะพี่จ๋าสวยทนทาน สวยๆเลย799 บาทเท่านั้นนะ1ชุด4ชิ้นสำหรับกันสาดนะจ๊ะพี่จ๋ากันสาดตัวนี้ใส่ได้01ถึง05เลย ไม่ว่าจะเป็นตาหวานตาเหี่ยวสามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับกันสาดนะ แล้วก็บังแดดหลังหรือว่าแก๊ปหลังนะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆซิ่งๆเลยเอาไปติดกระจกหลังนะจ๊ะพี่จ๋าบังแดดได้จริงนะแล้วก็สวยซิ่ง แน่นอนรับรองรับประกันเลยซื้อไปถูกใจแน่นอนเลยชิ้นละ 1,150 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นงานอะคริลิกนะ ด้านหลังจะมีกาว 3M พร้อมมาไปติดตั้งเลยนะจ๊ะพี่จ๋า สำหรับบังแดดหลังนะ เราส่งขนส่งเอกชนทั่วไทยไม่มีเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่จ๋า ร้านเราขายส่งออนไลน์อย่างเดียวไม่ได้เปิดหน้าร้านเลยนะจ๊ะพี่จ๋าลูกค้า แล้วก็รายการต่อไปจะเป็นแผ่นใต้เครื่องแผ่นใต้เครื่อง Dimension นะ01ถึง05เหมือนกัน ชิ้นละ 1,050 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ร้านเราเป็นของใหม่งานเทียบแท้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ชิ้นละ 1,050 บาทนะสำหรับแผ่นใต้เครื่องใส่ได้ทั้ง ST MT เลยนะจ๊ะพี่ใส่ได้ออโต้กับ MT นะจ๊ะพี่จ๋าเกียร์ธรรมดาแล้วก็ออโต้นะชิ้นละ 1,050 บาท เป็นงานเทียบแท้นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพลาสติกซุ้มล้อหน้าคู่ละ950 บาท ใครจะซื้อข้างเดียวหรือว่าซื้อคู่ก็ได้นะจ๊ะพี่จ๋าสนใจแจ้งราคาทักแชทขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะหรือจะโทร 096-294-1961 ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสินค้าเรามีพร้อมส่งนะ นี่ใครสนใจไฟหน้าเรามีทั้งไฟหน้าเดิมแล้วก็ไฟมุมส้มนะแต่ราคาของเราจะแตกต่างกันเป็นงานไต้หวันดีโป้นะจ๊ะพี่จ๋าคือของตรงรุ่นแล้วก็เอาไปใส่แทนของเดิมได้เลย Civic Dimension เรามีหลายรายการนะจ๊ะพี่จ๋าสนใจสอบถามได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจมิ้งเซอร์วิสแล้วก็ช่อง YouTube มิ้งเซอร์วิสด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า ขอบคุณสำหรับลูกค้า เก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าที่กำลังจะสั่งซื้อเข้ามานะจ๊ะพี่จ๋าขอบคุณทุกท่านเลย ฝากอุดหนุนสินค้าฝากอุดหนุนอะไหล่ร้านมิ้งเซอร์วิสด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า